โอ้
ชุดสวยมาก
สีแดงเด่นมาก
โอ้ยสวยอ่ะ
อุ้ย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 วอนยองแซ่บมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอจังนะคะ
กิมค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราจะมา React MV
After LIKE ค่ะ
ค่ะของ IVE นะคะ ก็ MV นะคะก็ได้ปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้ว ไอจังก็ได้ฟังมาบ้าง แต่ว่ายังไม่ได้ฟังตัวเต็มยังไม่ได้ดู MV เลย แต่ว่ากิมเนี่ยดูมาแล้วก็
พูดได้เหรอคะเดี๋ยวคุณไอจังไม่เซอร์ไพรส์นะคะ
อุ้ยเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
บอกเลยว่าจัดเต็มจัดเต็มแบบจัดเต็มตะโกนจัดเต็มจัดเต็ม
เมื่อกี้ดูหน้าปกก็คือแบบว่ามีพลุด้วย ก็เราได้รับการสนับสนุนนะคะจาก SBAC NON นะคะ ที่จะได้มาดูจอแบบใหญ่มาก แล้วก็ระดับ 4K เลยทีเดียวนะคะ
ชัดแบบชัดชัดแบบตาแตก
ใช่แบบ เห็นแบบทุกรูขุมขนของศิลปินได้ไหมนะ ไม่ได้เนาะไปดูกันดีกว่านะคะทุกคน ดูว่ามันจะเวอร์แค่ไหน อุ้ย
อุ้ยเลเปิดอ่ะ
สีเขียวเหนียวซับ สวยมาก สีเหลืองอ้าวเฮ้ยสีซอเข้ากับสีเหลืองมาก
ซอเล็กสวยมากต่อทานตะวันนะแม่
อุ้ย อุ้ย
ชอบเครื่องบินอยู่นะ
มีเครื่องบินด้วยเหรออุ้ย
ซีจีเกนะ
จริงสวย อุ้ย
อุ้ย
ฉากเปิดเลิศมากแบบปัง
สาวนอกสาวแฟชั่น
โอ้
อุ้ยน้องหนึ่งสวยมาก
อุ้ย สวยมาก อุ้ยฉากสะบัดผมคือแบบเฮ้ยแต่ละคนมีสีของตัวเองใช่ไหม
ผมผีเวอร์ ใช่ เห็นบอกว่าเป็นสีแทนธง LGBT นะคะ
อ๋อจริงปะ
ใช่ค่ะอุ้ย
สุดยอด อุ้ยท่าเต้นคือแบบ
เวฟเว็บเอยเว็บไฟ
ปังมาก คนแกะก็คือร้องไห้แล้วนะ
ท่าไวมากอ่ะ
อืม อุ้ย โอ้
ชุดสวยมาก
สีแดงเด่นมาก
ให้เขาจริงๆชุดแดงอ่ะ เออกล้องเอยกล้องเอย
อุ้ย ชอบมากอ่ะ ชอบสีเขียวมากเลยอ่ะติดใจสีเขียว อุ้ย
อุ้ย โตเวอร์อุ้ยแบบผมทองอ่ะ
อุ้ย
ชอบผมชอบผมมาก
เอ้ย
ชอบท่านี้มาก
เต้นไงนะ
ชอบท่านี้มากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยชุดปังอ่ะชอบ สวย
โอ้ยสวยอ่ะ
อุ้ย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 วอนยองแซ่บมาก
หมีขาวหมวกหมีขาว
อุ้ยอุ้ยมีดิฟด้วยโอ้
โอ้ยเพลงนี้มีแรปนะอึ้งนะ
จริงปะโอ้ย
อึ้งอยู่ ใจอึ้งอยู่
อุ้ยชอบความแรปบนแบบกับตอนกำลังดิฟอะ ชอบสวย มันปังมันเวอร์อะ
โอ้ยใส่ลุงเวอร์ ซอเล็กสวยมาก
อืม อุ้ย
พูปังมาก
ปังมากเวอร์มากชอบอ่ะอ๋อตอนตรงปกไงมีฟู
เล่นเวอร์อยู่นะ MV เนี้ย
สวย ชอบ
โอ้ยพูหมดตลาดละมั้ง
<laughs> สวย คือชอบท่าเต้นนะแต่แบบถ้าโคบก็คือแบบร้องไห้
ชอบความชุดระยิบระยับอะเข้ากับผูดีเนาะ
แต่สวยมาก จริง
สะโพกขอแบบนี้เลยน้องหนึ่งขอแบบนี้เลย
สวยมาก สวยมาก
หุย ดีอะ
สวยมาก
อึ้งนะแอบอึ้งอยู่
ใช่ ก็ MV นี้รู้สึกว่าเด่นทุกคนแบบเด่นทุกคนเลยอะแบบเท่ากันเลย
จริงทุกคนมีสีประจำตัวด้วยจำง่ายด้วย
ใช่
MV เนี้ย
เมนใครคะ
ส่วนตัวกิมเรานะจะบอกว่ากิมเนี่ยเป็นเมนของน้องวอนยองค่ะ
อุ้ยคนเดียวกันเลย
บ้าจริงมาเอิญปะเนี่ย
อุ้ยบังเอิญแหละ
คือชอบน้องตั้งแต่ไอจือวอนแล้วค่ะ
<laughs> เอ้ย ใช่แบบว่าวันยองแบบด้วยความที่เขาเป็นไอดอลมาก่อนเนาะเขาก็จะแบบรู้ว่ามุมไหนเขาสวยอะไรอย่างงี้ก็จะแบบมีเสน่ห์ในตัวของวันยองอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่คนอื่นก็ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเดย์ไม่นับยูจินเนาะ
ใช่ไม่นับยูจิน
รู้สึกว่าเป็นมืออาชีพมากๆแบบมีพลุด้วยก็รอดพลุมาได้ไม่ตกใจพลุแบบเต้นได้ก็แบบเก่งมากๆเลยนะคะทุกคน
เวอร์มากอ่ะ
จริงชอบ MV นี้มากนะแบบว่ามันเบอร์มากแบบใช้ฉากแต่ละฉากก็คือแบบดูเวอร์อะ CG ใดๆก็ตามนะคะ
ส่วนตัวคิดว่า MV เนี่ยดูโตจาก MV ก่อนๆหน้านี้เพราะดูแบบ
ใช่
ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่ทุกคนมีเสน่ห์ขึ้นเยอะมากๆแล้วทุกคนก็คือแบบสวยขึ้นเยอะมากๆชอบ
เห็นได้ชัดเลยคือกาอื่นผมทองผมสั้นเลิศ
ใช่แบบจะเป็นมาสาวแซ่บแบบแนวแซ่บๆผมสั้น
และบนรถดิฟที่สุด
ชอบเอ้ยชอบฉากนั้นมากคือแบบ drift ชอบความ drift ของรถชอบมากเก่งที่ไม่แบบตกใจแต่ว่าถ้าเป็นนี้ก็คืออยู่ในบนรถ
เออเก่งอ่ะ
drift ก็คือโอ้แตก
จับแล้วคือจับแน่นแล้วคือจับแบบจับแน่นแล้วอะไรอย่างงี้
ไม่ไหวก็คือแบบหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไปทางนี้แล้วนะคะทุกคนชุดปังมากชอบชุด
จริงชอบชุดใครสุดรู้ไหมคะ
วอนยอง
ที่สุดแบบมุ้งมุ้งชอบมุ้ง
แบบชุดดำอ่ะที่แบบนี่ชอบชุดดำที่แบบเป็นแบบ
อ๋อชุดฮุกแรกฮุกสอง
ใช่ที่แบบมันจะมีแบบสายคาดตรงเนี้ยแบบอู้ เอวสับมากชอบ
จะชอบชุดแบบแต่ละคนมากกว่าแบบเป็นคนๆแบบอย่างวอนยองเป็นมุ้งสวยมากกาอื่นแบบเป็นเพชรๆด้า
อืม อ๋อชอบชุดมาก
ที่สุดคือยูจินนางแบบโชว์หันมาแบบเฮ้ย
จริง อุ้ยอุ้ยฉากนั้นแบบ
ดีอะชุดชมพูเวอร์ชอบสักหัวใจบิ๊กบิ๊กแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
แบบโดนตกเลยโดนตกแบบโดนตกอยู่แล้วก็โดนตกหนักกว่าเดิมอีกเพราะแบบมันจึงมากมันแบบมีเสน่ห์มากไม่รู้จะพูดไงดีแบบมัน สวยมาก
มันเกินกว่าจะบรรยายได้ต้องไปดูเอง
ใช่ค่ะทุกคนถ้าแบบใครยังไม่ได้ดู MV นะคะก็ไปดูกันได้นะคะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าอยู่ๆไอจางกับอิมนะคะมาโผล่ที่การ react นะคะก็คือพวกเรานะคะมาจากชมรม Cover Dance นะคะ ก็ฝากชมรมของเราด้วยก็จะมีผลงานมากมายเลย ลองไป search ใน YouTube หรือ Facebook ได้นะคะ ก็จะเจอผลงานของพวกเราที่เต้นหลาย ๆ เพลงเลย ก็ไม่ว่าจะเป็น Blackpink อ่ะ IVE เราก็เคย cover นะ เพลงอะไรนะคะ
Eleven
Eleven นะคะ ก็ใน MV นั้น เอ้ยในคลิปนั้นนะคะจะเป็นกิมเป็นคน cover นะคะ ก็ส่วนไอจังก็จะมีพาโนรามาก็จะมีทางไอจังแล้วก็กิมนะคะ
พาโนรามาไอซูวอน
ก็ลองไปดูกันนะคะ มีอีกหลายคลิปมาก ๆ เลย แล้วก็เรารับรองคุณภาพแน่ๆ เพราะว่าเราซ้อมกันหนักมากนะคะ ก่อนที่จะลงนะคะ ก็และเร็วๆนี้เราจะมีเพลงอะไรนะคะ
เรากำลังจะถ่ายเพลง Pink Venom ของ Blackpink ค่ะ
ใช่ค่ะก็ติดตามกันได้เลยนะคะ หนูรับรองได้เลยว่าปังแน่ๆ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอจังไม่ได้เต้น Pink Venom นะคะ แต่ว่าจะเป็นกิมเต้นเองก็ไอจังรับรองเลยนะว่าแก๊งนี้ก็คือดีมาก
ที่สุด
เมื่อกี้ก็คือก่อนขึ้นมาก็คือแบบว่าซ้อม Pink Venom อยู่ก็คือไอจังคือไปยืนกดดันขอโทษนะคะอาจารย์แป๊บนึง
แล้วก็เต้นอย่างนี้เลยแล้วอาจจะก็แบบ มองไม่หยุดเลยแต่ที่สำคัญนะคะไม่ใช่ว่าเรามา react เฉยๆนะ บางทีคลิปที่เรา react เนี่ยอาจจะได้ทำคลิปเต้นด้วยก็ได้
ใช่ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝาก MV ของ IVE ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่า
After LIKE ค่ะ
ค่ะ ก็ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะ ก็ส่วนตัวหนูสองคนก็คือชอบมาก ก็ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube SBAC NON นะคะ แล้วก็เพจ Facebook สยาม Administration Technological College นะคะนนทบุรีด้วยนะคะ ก็ฝากการติดตามด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ React MV ไหนก็ลองเม้นต์มาดูนะคะเผื่อพวกหนูอาจจะเอาไปทำนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าอยากให้มีอีกก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ากระแสตอบรับดีพวกหนูกลับมาแน่นอนค่ะสองคู่นี้เลย
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่มีคนอื่นบ้างเหรอแบบสี่ห้าคนแบบนั่งรวมกัน
อุ้ยหรือว่าถ้าอยากให้มีเพื่อนเพิ่มมาอีกก็คอมเมนต์มานะคะ ก็รับรองว่ามีแน่นอนถ้ากระแสตอบรับดีนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย